ในปี สองพันสิบแปด ที่เราเข้า top ห้า
ค่ะ
แล้วพอประกาศ เราไม่ใช่คนมงอ่ะวินา
ค่ะ
ณตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
อือหือจำได้เลยว่าตอนที่ประกาศเอ่อคนที่ห้าได้ไปแล้ว แล้วคนที่สี่กำลังจะประกาศคิดในใจว่า
อ่า
อย่าเป็นฉัน
อย่าเป็นฉัน
ยังยังไม่ใช่ฉันนะอะไรอย่างงี้คิดในใจ
อ่า
แล้วพอประกาศเป็นชื่อเราก็แบบโอ้ แล้ว สองพันยี่สิบ เดินออกมาทุกคนก็แบบ อุ๊ย เสียดายอะถ้าจะมาประกวดแบบนี้ อย่ามาเลย อันเนี้ยในคอมเมนต์ที่เราเจอ ตั้งแต่ สองพันสิบแปด ไม่อนุญาตให้ประกวดตั้งแต่ทีแรกค่ะ
อ๋อ
แล้วเรามาประกวดเสร็จจบ สองพันสิบแปด คำแรกที่เขาพูดเลยว่าไม่ต้องมาละ คือมันมีวินาทีหนึ่งที่ตอนเขาประกาศเสร็จวีนาคิดในใจว่าแบบ อีกแล้วเหรอ <laughs> เข้าใจไหมแบบยังไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออจับมืออยู่แล้วว่า
ใช่ไหมทำอืมไม่ได้อีกแล้ว
เอ้าอีกละ ใครที่ไม่ชอบวีนาใส่แบรนด์เนมคราวที่แล้ว ปีนี้เตรียมอกแตกตายได้เลยค่ะ
อุ้ย อ่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วีนาปวีณาสิงห์ทักวาลค่ะเป็นตัวแทนของ
เออ
MUT ภูเก็ตค่ะ
อืมก็คือปีนี้กลับมาประกวดเป็นครั้งที่
ค่ะ ครั้งที่สามค่ะอืม
อ๋อ สำหรับครั้งแรกที่วีนาเข้าวงการการประกวดอย่างเงี้ยเราเราเข้ามาได้ยังไงเออแต่โดยภาพจำเราเองนะเราจำวีนาจากที่
ค่ะ ค่ะ
วีนาเดินแบบงานหนึ่งเป็นงานเดียวกับใหม่ดาวิกา
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าที่ใส่เป็นชุดเกาะอกเหมือนเกาะอกสีแดง
สีแดงคาดหนึ่งบาใช่ไหม
อ่าแล้วมันก็กลายเป็นไวรัลไปทั่วเลยอืม
ค่ะใช่
วีนาก็มาประกวดในปีสองพันสิบแปด
ใช่ใช่ คือ สองพันสิบห้า เนี่ยดูแล้วชอบก่อนแล้วก็คิดอยู่ในใจ
อ่า
เอ๊ะ จะมาไม่มาอะไรอย่างงี้
อ่า
เข้าใจไหม ก็คิดแบบฉันก็ไม่เคยทำนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ
อ่า
สองพันสิบเจ็ด คิดว่าแบบอ่ะมาแน่ ก็เลยเข้ามาคุยกับพี่ๆหลายคนที่รู้จักในวงการบันเทิงวงการนางงามด้วยแล้วเขาเห็นเราปุ๊บเขาก็แบบอย่างแรกลดน้ำหนักก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม อืมสิ่งอ่าอ่า
เออแล้วก็เขาก็แบบเราต้องไปเรียนเดินแบบนะ เพราะไม่เคยเดินบนส้นสูงเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไปเรียนเนี่ยเดินบนส้นสูงบนถนนบนธรรมศาสตร์อะที่มันขรุขระขรุขระนี่ก็ซื้อส้นสูงไปเดินซ้อมตรงนั้นเลยค่ะเออ
อ่า อืม
ก็แบบว่า ฝึกอย่างหนักเพื่อที่ว่าปี สองพันสิบแปด เนี่ยจะมา แต่จริงๆมีหลายๆคนไม่รู้ เพราะว่าจริงๆวีนาอยากจะมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว
อืม
ใช่ แต่ว่าคนรอบข้างเขาก็แบบด้วยความที่เป็นห่วงเรา เรายังไม่ไม่ถนัดส้นสูงก็ไม่ถนัดเนาะ ไม่เคยถ่ายแบบ
อ่า
ไม่เคยเดินแบบ ถ้ามาก็จะ
ก็คือมันยังไม่พร้อมอืม
ใช่ เขาก็กลัวว่าถ้ามาแล้วเดี๋ยวเราเสียใจอะไรอย่างเงี้ยจริงๆปี
อืม
สองพันสิบแปด คนรอบข้างก็แบบ เอ๊ะอย่างเอออย่าพึ่งดีกว่าอะไรเงี้ย
ก็ยังเหรอ
แต่ด้วยความที่แบบเราเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของเราเราก็รู้สึกว่าโอเค
อืม
ฉันพร้อมในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยหนึ่งปีผ่านไปฉันสามารถฝึกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ก็เลยมาปี สองพันสิบแปด ก่อนค่ะ
พอเรามาปีสองพันสิบแปดคือแฟนคลับเรามันก็คือแบบล้นหลามเลยเราเราเราแบบ คิดไหมว่าแบบคนจะชอบแล้วก็จะเชียร์เราเยอะขนาดนี้
ค่ะ ตอนนั้นไม่คิดเลย เพราะว่าตั้งตั้งแต่ที่เราอยู่ในมหาวิทยาลัยมาเราเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาก
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่เคยเข้าสังคมเลยเราไม่เคยมีเพื่อนเยอะๆ
อืม
เข้าใจไหมคะเราก็จะแบบอยู่คนเดียวอยู่กับเพื่อน
อืม
สามสี่ คนอย่างมากในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมีคนมาชอบมาเชียร์เราหลังจากรูปที่เราเดินแบบบ้างวิดีโอเดินแบบรูปใส่ชุดไทยบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อ่า อ่า
เอ๊ะ เขามองเห็นอะไรในตัวเรา
อ่า
ที่บางทีเราอ่ะยังมองไม่เห็นหรือเปล่าใช่ใช่เรายังไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาชอบเราขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ยังมองไม่เห็นในตัวเองอ่า อืม
ก็เป็นความรู้สึกที่ดีใจแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนนั้น
อืม
ค่ะ
ในปีสองพันสิบแปดที่เราเข้า top ห้าแล้วพอประกาศ
ค่ะ
เราไม่ใช่คนมงอ่ะวินาทีณตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
ค่ะ อือหือจำได้เลยว่าตอนที่ประกาศเอ่อคนที่ห้าได้ไปแล้ว แล้วคนที่สี่กำลังจะประกาศคิดในใจว่า
อ่า
อย่าเป็นฉัน
อย่าเป็นฉัน
ยังยังไม่ใช่ฉันนะอะไรอย่างงี้คิดในใจ
อ่า
แล้วพอประกาศมันชื่อเราก็แบบเออ โอเคอะก็เดินไปรับมงกุฎทำหน้าที่ต่อ
อ่า อ่า
แต่ก็คิดในใจว่าแบบโอเคหนึ่งปีที่ผ่านมาเราฝึก
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราพัฒนาเยอะแล้วแสดงว่าถ้าเรายังใช้เวลาฝึกมากกว่านี้เราจะไปได้ไกลกว่านี้ใช่ใช่ค่ะ
อืม เราจะไปได้ไกลวันนี้อ่า ก็เลยเว้นไป
ใช่ค่ะ
คือในปีในปีสองพันสิบแปดตอนนั้นเราคิดว่าเราพลาดอะไร
ค่ะ วีนา
มันมีอะไรที่แบบ
ค่ะ
มันน่าจะแก้ไขได้ดีกว่าเดิม
วีนารู้เลยว่าพอเรามาอยู่จุดนี้โตมาห้าปีแล้วเนาะ
ครับ
มองกลับไปตอนนั้นน่ะขี้อาย แล้วก็ยังอ๋อคุยไม่ค่อยเก่งใช่
อืมพูดน้อยวินาจะเรียบร้อย
ยังคุยไม่ค่อยเก่งแล้วเข้าสังคมไม่เป็น
อ่า เออ
เราจะไม่ไปคุยกับใครถ้าเขาไม่มาคุยกับเราก่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่คนที่แบบเอ่อหยิ่งหรืออะไรนะแต่เป็นคนแค่ขี้อายมาก
อืม อืม
ไม่รู้จะเริ่มต้นบทสนทนายังไงอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เรารู้จักตัวเองเนาะมองเห็นตัวเองในอดีต แล้วก็หลาย ๆ คนบอกด้วยว่าตอนนั้นแบบขี้อายจริงๆเงี้ยค่ะอืม
อ่า แล้วก็คือพอสองพันสิบแปดที่เราได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นไปเราก็พัก
อืม ใช่
สองพันสิบเก้า
หลังจากสองพันสิบแปด เนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเออบางทีเราต้องการประสบการณ์มากกว่านี้ใช่ไหมคะวีนาก็เลยจัดการเลยไปสมัครเอเจนซี่ที่มุมไบเพื่อที่จะไปทำงานนางแบบ
อ่า อ๋อไปเก็บประสบการณ์ต่างประเทศ
ใช่ ใช่ใช่เราก็ไปสมัครเลย
อืม
แล้วก็เอ่อคุยกันเนี่ยอ่ะเสร็จสรรพก็ได้มาตอนปี สองพันสิบเก้าได้ไปที่มุมไบได้ไปถ่ายงานถ่ายอะไรต่างๆ
อืม อืม
แล้วก็เก็บประสบการณ์มากขึ้นละ
อืม
หลังจากนั้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยกลับมาที่ไทย ตอนแรกตัดสินใจจะประกวดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของโควิด
อ่า
เราก็เลยลังเลว่า เอ๊ะ ถ้าเราประกวดตอนนี้เนี่ย มันจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ประกวดหรือไม่ประกวดอะไรเงี้ย
อืม
ช่วงเดือนมีนานะคะ ที่เขาเริ่มเอ่อล็อกดาวน์แรกๆตอนนั้นก็เลยบอกหลายๆคนรอบข้างว่า
อ่า อ่า
อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า เพราะว่าเรายังไม่รู้เนาะว่าเขาจะประกวดหรือไม่ประกวดทีนี้พอมาปลายเดือนเมษาก็เริ่มรู้แล้วว่าน่าจะจัดประกวดแน่นอนนะคะใช่เริ่มดีขึ้นแล้วก็อาจจะแบบมีการใส่แมส
อืม อืม สถานการณ์นั้นเริ่มดีขึ้นอืม
มีมาตรการที่โอเคปลอดภัยอะไรเงี้ย
อืม
วีนาก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาประกวดเพราะว่าหนึ่งเราก็แบบตั้งใจอยากจะทำอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็สองเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
เอิ่มถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้เรากลัวว่าเราจะเสียดายเออเพราะฉะนั้นก็เลยทำดีกว่า
อืม ด้วยด้วยความ สองพันยี่สิบที่วีนากลับมาหลายคนก็คือคาดหวังมากตอนนั้นก็คือเปิด
อืม อืมค่ะ
แค่คลิปเปิดตัวคือมันเป็นไวรัลไปหมดแล้วขึ้นจากน้ำเสยได้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ นางรูปเออค่ะ
เออคือมันเป็นการเปิดตัวที่ที่ดีมากแล้วคนก็คาดหวังกับเราเยอะมาก
อืมแต่ปีนี้เปิดเจอจะดีกว่านะอ่าเดี๋ยวย้อนกลับไปปีสองพันยี่สิบก่อน
เออ อ่ะคือนะคือนะตอนนั้นคนก็คาดหวังเยอะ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 ในทุกๆวันเราทำดีมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สุดเลย
ค่ะ
เออแต่พอมันถึงในรอบของชุดว่ายน้ำปีสองพันยี่สิบ
อืมค่ะ
อืมณตอนนั้นมันเลยเกิดกระแส
อืม
ที่เราก็รู้ใช่ไหมอืม
ค่ะค่ะเรื่องรูปร่างใช่ไหมคะ
อืม เราเรารู้สึกยังไงกับมันตอนนั้น
คือ ค่ะตอนนั้นเนี่ยบอกตรงๆว่าตอนปี สองพันยี่สิบ เรารู้สึกว่าโอเครูปร่างไม่ได้เป๊ะเท่าปี สองพันสิบแปด
อืม
แต่ความมั่นใจอ่ะมันมีเยอะกว่าใช่ความมั่นใจมันมีมากกว่าปี
มันมีมากกว่าอืม
สองพันสิบแปด เรารู้สึกว่าบางทีรูปร่างมันไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่ในในตอนสองพันยี่สิบ
อืม
นะคะเราคิดว่าถ้าเรามั่นใจในตัวของเราเนี่ย
อืม อืม
เราจะส่งต่อพลังภายในของเราไปให้คนอื่นได้มากมากยิ่งกว่าการที่เราไม่มั่นใจแต่ถึงหุ่นเราจะฟิตหรืออะไรก็ตาม
อืม อืม
นะ วีนาก็คิดอย่างนี้ แต่พอเราเดินชุดว่ายน้ำออกมาแล้วเนี่ยแน่นอนหลายคนก็แบบคาดหวังเนาะ เพราะปี สองพันสิบแปด
อืมใช่
นี้เป็นคนที่เป๊ะกว่านี้อะไรเงี้ย
อ่ามันมันรูปร่างหรือด้วยแบบความต้นขามันมันมากกว่านั้นมันเลยเกิดการเปรียบเทียบ
อืมทุกคนค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืม
ก็เข้าใจได้ เพราะว่าตอนปี สองพันสิบแปด คือเป๊ะกว่า สองพันยี่สิบ
อืม
แล้ว สองพันยี่สิบ เดินออกมาทุกคนก็แบบ อุ๊ย เสียดายอะ ถ้าจะมาประกวดแบบนี้ อย่ามาเลย อันเนี้ยในคอมเมนต์ที่เราเจอ ถ้าจะมาแบบเนี้ย
แสดงว่าเราอ่านคอมเมนต์
ก็เห็นเห็นบ้างนะคะ
อืม
ก็จริงๆก็ไม่ได้ว่านะคนที่คอมเมนต์ เพราะว่าเราก็กลับไปย้อนดูเราก็รู้สึกว่าเออ
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่พร้อมจริงๆนะคะ
อืม
ก็ยังมีเรื่องของรูปร่างที่สามารถแบบดีได้กว่านี้
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าเราติดตาม Miss Universe ปี สองพันสิบห้า ที่มันอยู่ในใจเรา เราคิดว่าแบบจริงๆแล้วคนที่รูปร่างดีที่สุดมันไม่ใช่ผู้ชนะนะ
อ่า แคนาดาไหมที่เป็นพัสไซหน่อยก็
อืม ใช่เป็น plus size ใช่ปี
อ่า
สองพันสิบห้า เนาะ
อ่าก็เข้า
ตรงนั้นเขาก็แบบกินใจวีนาเหมือนกันนะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันรูปร่างดีที่สุดอะมันไม่ใช่หมายความว่าคนนั้นจะชนะนะแต่คนที่จะชนะความเป็น
อืม อืม
universe อะคือคนที่ส่งต่อให้คนอื่นอะเห็นว่าเนี่ยฉันมั่นใจในรูปร่างแบบเนี้ยเธอก็มั่นใจได้เหมือนกัน
อืม อืม
ถึงแม้ว่าเธอจะมีเซลลูไลท์หรือว่าเธอจะมี stretch mark หรือว่าเธอจะมีไขมันหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
เราสุขภาพดีและสุขภาพจิตดีอะมันก็สามารถส่งต่อพลังของความเป็น universe ได้ค่ะ
คือถ้าถามย้อนไปมันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราเห็นวีนาลงคลิปออกกำลังกายตอนนั้นคือแบบมันเป๊ะมากเลยนะ
อืม อืม
แต่แต่หลายๆคนก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมตอนนั้นวีนาออกกำลังกายหนักมากอ้าวแต่ทำไมพอสองพันยี่สิบมัน
อืม อืม อืม
ถึงมาใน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  เออที่เป็นแบบนี้ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
อืม คือวีนามีการผ่าตัดด้วยช่วงต้นปีอะนะคะ
อืม
ของปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ทำใช่มันก็เลยต้องพักฟื้น
อ๋อมันออกกำลังกายได้ไม่เต็มที่
แล้วก็ด้วยระยะที่ต้องพักฟื้นเนี่ย
อืม
มันเหมือนประมาณว่า หนึ่ง เดือนก่อนประกวด
อืม
มันก็เลยทำให้การออกกำลังกายของเราไม่เต็มที่ แล้วด้วยความที่ว่ารูปร่างของเราอะต้องออกกำลังกายมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
ปัจจุบันก็ต้องออกกำลังกายมากกว่าคนอื่น เพราะเรามีรูปร่างที่โครงใหญ่
อืม
แล้วเราก็ต้องกินอาหารที่พิเศษมากกว่าคนอื่นด้วย
อืม
คือวีนาต้องทำมากกว่าคนอื่นให้ผลลัพธ์ออกมาเท่าคนอื่นน่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าไม่ได้ทำเลย ที่เราต้องพักฟื้นแล้วเราทำน้อยเนี่ย ก็กลายเป็นว่ารูปร่างมันไม่ได้เป๊ะเท่าที่ควร มันเป็นไปในทางนั้นนะคะอืม
อืม อืมแต่พอที่เราได้เห็นคอมเมนต์ออกไปเรามีเสียใจร้องไห้บ้างไหมเอาจริงๆแล้วอ่ะ
อุ๊ย ไม่ได้ร้องไห้ แต่ว่ารู้สึกเสีย เสียดายอะ เสียเสียใจกับตัวเอง
อืม
แล้วก็แบบรู้สึกผิดที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกว่า
อืม
เออ วีนาพร้อมได้กว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราไม่อยากทำให้แฟนคลับเสียใจ
อืม
ถูกไหมคะเขาเชียร์เรามาตั้งแต่
อืม
สองพันสิบแปด แล้ว แล้วเขาก็คาดหวังว่าแบบวีนาจะต้องกลับมาแล้วแบบ
อืม
เออ สุดยอดแล้วได้มงเลยเนาะ
อืมใช่เพราะหลายคนคือแบบ
แฟนคลับก็คิดอย่างนั้น ค่ะ
มงมันต้องเป็นของวีนาแล้วแหละสองพันยี่สิบอะไรเงี้ย
ใช่ๆก็รู้สึกเสียใจกับตัวเองด้วย แต่ว่าก็บอกกับตัวเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือในอนาคตใช่ไหมคะ เราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่หัวหินจนมาวัน prelim อะ การเดินของวีนาก็คือจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเยอะ
อ่า เออ
แล้วหุ่นก็แบบเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเยอะอะค่ะ
แต่เราก็เห็นว่าคุณย่าหรือคุณยายของวีนาหรือคุณป้า
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่ในกลุ่มของนางงามด้วยณตอนณณตอนนั้นในปีสองพันยี่สิบ
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนั้นใช่ วีนาจำได้
เป็นในเขาจริงๆใช่ไหม
ใช่คือเขา นี่จะบอกว่าวีนาไม่รู้จนกว่าวีนาประกวดจบ
เออ
แล้วน้องสาวมาบอกว่าเนี่ยคุณย่าอยู่ในกลุ่ม
ใช
แล้วนาง่ก็ชอบไปอ่านคอมเมนต์เอ
ใช่อืมนี่นั่นแหละเราคือ
อ ใช่ อืม
มันเลยแบบ พอเราโดนแบบนั้นอ่ะเออตัวทางที่บ้านเราคุณป้าเราเองที่เลี้ยงดูเรามาคุณย่า
อืม อืม อืมอืมอืม
แบบรู้สึกยังไง
ก็เขาก็รู้สึกเสียใจอะนะ
เขา
เขาก็แบบว่า
อืม
เอ่อ ไม่อยากให้คนมาว่าเราอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นลูกเป็นหลานใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่วีนาบอกเขาเลยว่าแบบมันคือเรื่องปกติ
อืม อืม อืม
ที่มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ในโลกออนไลน์แล้วตอนนั้นเนี่ยวีนาทำ
อืม
Be an Ally Not a Bully ใช่ไหม คือโครงการลดบูลลี่เนี่ย
อืม
มันเหมือนเป็น proof อย่างหนึ่งว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเราจริงๆเราไม่จำเป็นต้องบูลลี่ใครเลยเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย
อืม อืม
เราแบบมา คือเราไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ในเฟซอะคือใครบ้างอย่างเช่นคุณป้าคุณย่าวีนา
อ่าคือใคร อ่า
หรือว่าน้องสาวหรืออาจจะเป็นเด็กสิบสี่
อ่า
สิบห้า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็แบบอยากให้ทุกคนระมัดระวังในการใช้คำในโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ส่วนคุณป้ากับคุณย่าเนี่ยผ่านมาเยอะแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด
อ่า
โอ้โห แต่ละคอมเมนต์เขาแบบมีภูมิคุ้มกันพอสมควรค่ะ
อืม มันมันมีไหมในจุดที่เขาบอกเราว่า พอแล้ววีนาไม่ต้องประกวดแล้วเพราะ
ตั้งแต่ สองพันสิบแปด ไม่อนุญาตให้ประกวดตั้งแต่ทีแรกค่ะ
เออ
แล้วเรามาประกวดเสร็จจบ สองพันสิบแปด คำแรกที่เขาพูดเลยว่าไม่ต้องมาละ อืมเขาบอกว่าอย่ามาเลย
อืม
คือมา มาแล้วแบบต้องมาเจอคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้อืม
มันไม่ดีหรอกอย่ามาเลย แล้วเราเป็นตัวผู้หญิงตัวคนเดียวเนาะ เพราะตอนนั้นวีนาอยู่กรุงเทพคนเดียว แล้วคุณย่าก็อยู่เชียงใหม่
อืม
คุณป้าก็อยู่ยะลาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เป็นห่วงกลัวว่าเราจะเสียใจหรือ แล้วก็แบบทำให้เราไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม อืมอืมอืม
เขาเป็นห่วง แต่รอบที่สองเขาก็บอกวีนาเหมือนเดิมว่าอย่ามานะเออ
อ่า
แต่วีนาก็มาไงแล้วเขาก็แบบว่าอ่ะ
อ่า
แล้วแต่เธอแล้วกันแล้วเธอจะมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าเขาก็คืออนุญาต
อืม แล้วจบรอบสองเสร็จเขาก็แบบพอแล้วใช่ไหม ไม่เอาแล้วใช่ไหมนี่บอกว่าเดี๋ยวดูก่อน
อ่า อ่า <laughs> ณตอนนั้นใช่ไหมแล้วเอาจริงๆวินาทีที่แบบมันประกาศว่าเราเราไม่ใช่คนมงในปีสองพันยี่สิบอ่ะ
<laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
เออในในใจตอนนั้นมันมันขนาดไหนวีนาไม่เสียน้ำตาเลยอ่ะเออคือ่ทำไมมันเข้มแข็งขนาดนั้น
ใช วีนาว่า อืม เพราะว่า พูดยังไงดีอะ เรารู้ตัวมากกว่าว่า เออ มันมีจุดที่เราทำไม่ดีจริงๆเนาะ
อืม
เออ แล้วก็ถึงแม้ว่าวันสุดท้ายเนี่ยเราจะทำได้ดีแล้ว ดีมากที่สุดตามที่เราแบบคาดหวังแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าเราจะมานั่งเสียใจวีนาว่าเราไม่ได้อะไร
อืม
อืม เอาอารมณ์เสียใจนั้นน่ะมาปฏิบัติหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายดีกว่า
อืม
คือมันมีวินาทีหนึ่งที่ตอนเขาประกาศเสร็จวีนาคิดในใจว่าแบบอีกแล้วเหรอ <laughs> เข้าใจไหมแบบยังไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออจับมืออยู่แล้วแบบเอาอีกละ
ใช่ไหมทำอืมไม่ได้อีกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย แค่ประมาณครึ่งวินาที แล้วหลังจากนั้นวีนาก็แบบ อ่ะ ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนนี้ทำตอนนี้ให้เต็มที่ดีกว่า อันนี้คือวินาทีสองพันยี่สิบ
อืม อืมอย่างเมื่อปีที่แล้วเราก็โดนในเรื่องของการที่แบบ เราใส่ชุดแบรนด์เนม
อุ้ย ค่ะ
เรารู้สึกยังไงในในปีที่แล้ว
คือปี สองพันยี่สิบ ที่โดนเรื่องชุดแบรนด์เนมใช่ไหม
อืม อืม
จริงๆรู้สึกว่าใครจะใส่ชุดแบบไหนเป็นสิทธิ์ของเขา เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล
อืม อืม
ตราบใดที่เขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะเออ
อืม
ก็ปล่อยเขาใส่ไปเถอะเนาะ
อืม
แล้วการที่วีนาใส่ชุดอย่างนั้นเนี่ย บางที เอ่อ มันอาจจะมีความหมายแฝงอยู่ก็ได้ เราอาจจะอยากส่งต่อ
อืม
energy ดีๆให้กับคนอื่น
อืม
เอ่อ บางทีเราอาจจะอยากจะช่วยโปรโมทร้านใดร้านหนึ่งที่เขามีแบรนด์เนมนั้นก็ได้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินใจตัดสินใครจากสิ่งที่เขาใส่นะคะปีนี้เช่นเดียวกัน
อืม
ใครที่ไม่ชอบวีนาใส่แบรนด์เนมคราวที่แล้ว ปีนี้เตรียมอกแตกตายได้เลยค่ะ
อุ้ย
เพราะว่าจะมาแบบกรุนะคะจะมาแบบยิ่งกว่าปี
<laughs> อ่า
สองพันยี่สิบ
ก็คือยิ่งกว่าชาแนล
ใช่
อ๋อ
ไม่ ก็คือแบบไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ต่างประเทศ
อืม
แบรนด์ในไทยคือสิ่งที่เราอยากจะ
อืม
endorse เราอยากจะช่วยสนับสนุนส่งต่อให้กับสายตาชาวโลกได้เห็น เพราะฉะนั้นแบรนด์ไทยปีนี้วีนาตั้งใจเลยที่อยากจะมาโชว์นำเสนอค่ะ
แต่ที่มันดราม่าหลักๆก็คือชุดที่เราใส่ชาแนลนะจริงๆ
อืม
point หลักวันนั้นเราต้องการจะสื่อสารอะไร
ค่ะ คือด้วยความที่ว่ามันเป็นการสัมภาษณ์ห้องดำอะเนาะใช่แล้วก็มันมีสูทแจ็คเก็ตเราก็รู้สึกว่าการใส่แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตเนี่ยมันให้เกียรติกับคณะกรรมการดีนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นทางการแล้ววีนาก็อยากจะรู้สึกว่าให้มีความรู้สึกเป็นทางการเราก็เลยใส่แจ็คเก็ตที่เรามีแต่มันบังเอิญว่าเป็นชาแนลเท่านั้นเองคนก็เลยแบบ
ห้องดำอืม อืม อืม อื ม อ่า
ใส่ชาแนลแล้วไม่ดีจริงๆมีคนส่วนน้อยนะ
อ่า
ที่รู้สึกอย่างนั้นว่าแบบทำไมต้องใส่ชาแนลมาข่มกรรมการ
เออมาข่มกรรมการอ่ะตอนนั้นตอนนั้นเราเราตัวเราเองเราเรารู้สึกยังไง
เรารู้สึกงงค่ะว่าเออทำไมเวลาใส่ชาแนลแล้วต้องข่มกรรมการเพราะกรรมการแต่ละคนคือมีหน้าที่การงานของเขาดีอยู่แล้ว
อืม อ่า อ่า อ่า
โดยที่เขาสามารถซื้อชาแนลกี่ตัวก็ได้
อ่า
หรือเขาจะอาจจะไม่อยากซื้อก็ได้เพราะเขาไม่ชอบนะคะ
อ่า อื
เพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่เสื้อแบรนด์หรือไม่แบรนด์อ่ะมันไม่ใช่สาระสำคัญใช่ไหมมันอยู่ที่สิ่งที่เราพูดมากกว่าว่าเราอยากจะสื่อสารอะไรออกไป
ม อืม อืม
ก็อยากให้จริงๆอ่ะให้ทุกคนมาใส่ใจในเรื่องของการกระทำมากกว่า
อืม
สิ่งที่อยู่ภายนอกค่ะอืม
อืม ถือว่าเราให้เกียรติกรรมการมากกว่าไหมแบบเราแต่งตัวที่แบบมันสุภาพเออ
ใช่คือเราแบบว่าเอาสิ่งที่เราดีที่สุดที่เรามีอ่ะแล้วก็แบบมาใส่เพื่อที่จะแบบในวันที่เรารู้สึกว่าอยากให้เป็นวันที่ดีที่สุดบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะคะ
อืม อืม
สำหรับวีนาแล้วเนี่ยคือมันอยู่แล้วแต่ความชอบของคนว่าแบบบางคนอาจจะชอบแบรนด์เพราะว่าคุณภาพผ้าเขาดีหรือว่า
อืม
ดีไซน์เขาดี
อืม
บางคนอาจจะแบบไม่ได้ชอบแบรนด์ต่างประเทศอาจจะชอบแบรนด์ไทยมากกว่าเพราะว่ามีลักษณะดีไซน์ที่เก๋มีความเป็นไทยซึ่งวีนาคือหนึ่งในนั้นนะที่วีนาชอบแบรนด์ไทยมากแล้วก็ชอบใส่แบรนด์ไทยมากเพราะเราอยากให้เห็นศักยภาพของคนไทยซึ่งวีนาก็คือหนึ่งในนั้น
อืม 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 เรารู้ตัวเองไหมในในคำตอบปีสองพันยี่สิบที่เราตอบไป
อืมอืม
มันส่งผลกระทบต่อตัวเรา
คือด้วยความที่ว่าคำตอบปี สองพันยี่สิบ มาบอกตรงๆว่าตอนที่เราตอบไปเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่หลายๆคนอ่ะยังไม่เข้าใจเนาะเกิดความขัดแย้งขึ้นเยอะมากเลย
อืม อืม
วีนายิ่งรู้สึกว่าการที่เราอยากจะสร้าง unity หรือว่าเป็นความเป็นหนึ่งอันเดียวกันน่ะเกิดขึ้นได้อะมันต้องมาจากความเข้าใจในความแตกต่างก่อนบางคนอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราบางคนอาจจะมี
อืม
หลายๆอย่างที่แตกต่างจากเราแต่ว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้นะ
อืม อืม
แล้ววีนารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆบางทีคนดูแค่อาจจะ สองสาม วิแล้วก็เอาไปบิดคำที่วีนาพูดไปเป็นอย่างอื่นอะซึ่ง
อืม อืม
มันไม่ใช่ในลักษณะนั้นถ้าแบบได้ดูเต็มๆแล้วอะวีนาสื่อถึงความเป็นแฟกต์หรือว่าความจริงของประเทศไทยนั่นเอง
อืม อืม อืม
ซึ่งวีนารู้สึกว่าความจริงมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน
อืม
มันยังมีอยู่ตอนนี้เออเราไม่สามารถหลีกหนีได้แต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะทำความเข้าใจได้เลยก็คือเรายอมรับในความแตกต่างของกันและกันได้และวีนาก็ชอบเอ่อนโยบายของพรรคล่าสุด
อืม อืม
น่าจะเป็นว่าที่พรรครัฐบาลนะคะ
อ่า อ่า
ในเรื่องของเอ่อการที่จะเปลี่ยนแก้ไขกฎหมายข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยอันนี้วีนาเห็นด้วยแล้ววีนารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สมควรจะทำกับประเทศไทยค่ะ
อืม อืม อืมตอนนี้คุณแม่เราก็โดนนะในเรื่องเนี้ยในเรื่องของการเมือง
ใครคะ อ๋อแม่ปุ้ยใช่ไหมคะ
แม่ปุ้ยอืม
ค่ะจริงๆแม่ปุ้ยก็ เป็นคนที่แสดงออกเป็นกลางนะคะทางการเมืองที่วีนาเห็นนะ
อืม อืม
วีนาว่าในฐานะคนที่เราอยู่ในแสงเนี่ยอย่างแม่ปุ้ยมีอิทธิพลสูงมากนะไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยแล้วก็ด้านวงการบันเทิงหรือวงอย่างวงการนางงามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
วีนาเองก็เช่นเดียวกันเป็นคนที่อาจจะมีความอิทธิพลระดับหนึ่งไม่เท่าแม่ปุ้ยหรอก
อืม อืม
ในด้านของธุรกิจด้วยในด้านของวงการนางงามด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดอะไรออกไปเนี่ยแล้วเราจะไปเลือกข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่ต้องคิดพิจารณาพอสมควรเพราะว่าเราไม่อยากจะไปโน้มน้าวใคร
อืม อืม
ในประเทศสวีเดนเนี่ยคุณครูสอนเด็กในเรื่องของประชาธิปไตยแต่เขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเขาจะเลือกข้างไหนให้เด็กอะคิดเอาเองจาก
อืม อืม อืม
ประชาธิปไตยที่เขาสอนไปว่าอยากจะเลือกฝั่งไหนเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าวีนารู้สึกว่าเราไม่รู้ความจริงทั้งหมดเลย
อืม อืม อืม
ปีห้าปีที่แล้วเราอาจจะรู้ความจริงอีกอย่างหนึ่งปัจจุบันเราอาจจะมารู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วความจริงมันมีมากกว่านั้น
อืม อ่ามันมีมากกว่านั้นเออ
ซึ่งมันมีปรากฏมาในประวัติศาสตร์ของไทยเยอะมาก
เออ อืม
วีนาก็เลยอยากจะให้ คือเข้าใจ
อืม
ในฐานะนี้เข้าใจคนที่อยู่ในแสงว่าเขาอาจจะไม่อยากออกมาพูดเพราะเขาไม่อยากจะเลือกข้างแล้วโน้มน้าวแฟนคลับหรือคนที่มองเขาเป็นไอดอลให้มาตามเขาอยากจะให้ทุกคนอ่ะใช้วิจารณญาณของตัวเองในการเลือกข้างใดข้างหนึ่งด้วยประสบการณ์ของตัวเองดีกว่า
อืม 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 เรายังพอจำคำถามรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายในปีสองพันยี่สิบได้ไหม
จำแม่นค่ะ
ถ้าเราได้ตอบใหม่เราจะตอบว่าอะไร
โอ้โห
<laughs>